สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดอ่างเข้าครัวนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่สตูอีกแล้วเช่นเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูปอเปี๊ยะไส้ชีสสูตรติดอ่างนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ปอเปี๊ยะไส้ชีส สูตรติดอ่างจะมีวิธีการทำแล้วมีวัตถุดิบอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นหมูปลาช่อนะฮะที่เราซื้อสำเร็จรูปมา มันจะมีความเหนียวหนืดอยู่แล้ว นะฮะ ก็เราจะไม่ค่อยเพิ่มเติมอะไรมากมาย เพราะว่าจริงๆหมูบะช่อมันค่อนข้างที่จะมีรสเค็มอยู่นิดหน่อยนะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวขออนุญาตใส่ วุ้นเส้น วุ้นเส้นเดี๋ยวขออนุญาตหั่นให้มันเป็นฝอยเล็กๆนะฮะ แล้วก็ใส่ไปในหมู แค่นี้นะฮะ แล้วก็คนได้เลย กินกับน้ำจิ้มไก่ได้ กินกับน้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย แล้วแต่ใครจะชอบกินน้ำจิ้มอะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาห่อกันนะฮะ เราก็ใส่ชีสวางแบบนี้ตึ๊บ พับแบบนี้หนึ่งทบนะฮะ ถึบ พับหัวเข้า แล้วเราก็เอาน้ำแตะนิดนึงเพื่อปิดผนึกเขาไว้แบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นปอเปี๊ยะแท่งๆแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราทำแบบนี้ไปจนครบเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดอีกทีหนึ่ง ให้เพื่อนๆชิมกันเขากำลังทานข้าวกันอยู่
เฮ้ยทานที่บาร์นี่เลยอ่ะ
บาร์เทนเดอร์
บาร์เทน
บาร์เทนเดอร์
กินไม่ได้เราอ่ะ
เอาถุงออกหน่อย
เฮ้ยกินได้ มันเป็นปูอัดใช่ป่ะ
เอ้ยหมูเอาเลยครับ
มันเป็น
ไก่บักจ้อ
ไก่บะช่อ
ไก่บะชอนไอ้จอยกับพี่แหวนลองเลย
ห่อนนะ
เฮ้ยโอ้โหเสียงแบบกรอบอ่ะอุ้ย
ทอด
เป็นไง
อืม
คอมเมนต์คอมเมนต์หน่อย
commentator
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ
ใช่ครับ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มบ๊วย
อร่อย
อืม
หมักมาแล้วแปดปี
อุ้ย
สูตรยายชา
นี่เหล้าบวยปะเนี่ย
ไอ้บ๊วยขวดไอ้บ๊วยขวดนั้นบอกว่าวะ
คุณยายชาระเบิดเถิด
กรอบกรอบ
อืมหืม
กินอะไรวะ มันคือกลิ่นอะไร
กินชีส
อาจอยน่าจะติดใจ
ดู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 
หยิบไปแบบ
มีชีสด้วย
แตกชีสแตก
เหมือนไอเนี่ยของไอ พาคินอ่ะ
หยิบไป โอ้โห แม่งเอ้ยมีไส้ด้วย
แบบฉีด
มาเลยอะ
พาคินอ่ะ
ไอ้จอยชอบเลย
ที่ในโซเชียล
น่ะมันแดกไม่ลงแล้วนะมันแดกไม่ลงแล้ว
สังเกตนะคนอื่นกินไม่พี่นี่กินได้
คนอื่นหยุดแล้วนะ
ใช่
ฝากไว้ด้วยนะฮะกับรายการติดอ่างเข้าครัว แล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะพาไปกินร้านไหนนะฮะไปเที่ยวชิมร้านไหนจังหวัดไหนหรือว่ามาทำเมนูอะไร
โอ้จะไปหลายจังหวัดเลยวะ
นะก็ต้องคอยติดตามชมกับรายการติดอ่างเข้าครัวนะ
อ่า
เพราะว่าช่วงหลังๆนี้ต้องบอกก่อนว่าออกไปต่างจังหวัดด้วยนะ
อ่าออกนอกสถานที่
นอกสถานที่
นอกสถานที่แล้วก็แบบว่าบางที่อ่ะเราไม่เคยกินอาหารแบบเมนูนั้นๆเผื่อแบบเผื่อ
แปลก
ตาม
คนผู้ชมหรือแบบเพื่อนๆที่แบบติดตามชมรายการติดอ่างเข้าครัวนะก็จะแบบไปตามไปซื้อกิน
อ่า
อืม
ตามสถานที่ต่าง
ถูกต้องนะฮะก็
แต่อีกอย่างหนึงที่ขาดไม่ได้เลย คือเราต้องการผู้สนับสนุน
อ่า
ๆอ่า
นะฮะ
ไม่งั้นเราจะไม่มีค่ารถไป
ถูก เราจะไม่มีค่าขนมแล้ว
เออ
อย่างน้อยอุดหนุนเสื้อเราสักตัวสองตัว
เอ
อ่า
ถูก
อสามร้อยเก้าสิบ
นี่แหละ
เฮ้ยพูดดีพูด
ใช่
เออดี
ดีนะฮะฝากไว้ด้วย
เสื้อ ผ้าดีมาก ก็คือแบบใส่แล้วครั้งนึงที่เหลือเช็ดรถได้ยาว
ใครแบบว่าติดตามช่องเด็ดทามช่อง YouTube นะ ก็ฝากกดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ
อ่า
แล้วอาทิตย์หน้าเจอกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย